มาเลยไปต่อไปจวดจ้าดจวดจวดสู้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 กับความหนาว สู้กับความหนาวนะคะใครมาถาม เดี๋ยวอ่านก่อน ใครถามบอกว่า ปวดขามากว่าซ่านใครปวดขา ปวดขามาก Vivi ทำอย่างไร ไปออกกำลังกายก็ยกขึ้นสูงๆสิคะยกแขนยกขา ไปวีจะบอก ไปจวดจวดจัดจัด ออกกำลังกายปวดขา มีคนถามมาก็ปวดขานะคะ ปวดขาก็ต้องยกขาขึ้น โอ้โห โอ้โห ยกนะคะ มียกใส่โซฟาแล้วยกอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าใครปวดขานะคะ ดี ใครที่นะคะ ปวดขา ใครปวดขานะ เพราะว่าเขา เพื่อนเขาทำงานร้านอาหาร เรานอนราบลงไปกับพื้นแล้วก็ยกขึ้นสูงวิธีแก้ปวดขานะคะ ยกขึ้นไปอย่างนี้ค่ะ นี่โซฟา สีขาวเอาผ้ารองแล้ว <laughs> สีขาว นี่ยกอย่างนี้นะคะ คนไหน ยกอย่างนี้นับหนึ่งถึงสิบนะคะ เห็นไหม เราแก่ตัวมาแล้วเราต้องยก นอนอย่างนี้ก็ได้ราบกับพื้น นี่ค่ะ เส้นเลือด เส้นเลือดก็จะไหลลงมานะคะ เราต้องนอนราบอย่างนี้ก็ได้นอนราบ สำหรับคนที่ปวดขานะคะ ต้องยกขึ้นสูงๆนะคะ ยกขึ้นถ้า เราต้องเขย่าขยับ ขยับร่างกายเรา วึบ วึบเราต้องวอร์มให้เหงื่อให้เหงื่อไหลก่อนค่ะ ให้เหงื่อไหล อันนี้วิธียกแขนขึ้น ข้างบนหัวหมายถึงว่า เอวดีบ่เอวดีบ่เอวดีบ่ ยกแขนสูงอย่างนี้นะคะ เพราะว่า หนึ่งถ้าจะเราอยากแขนเรียวใช่ไหม เราต้องยกแขนตรงนี้ อย่าให้แขนมีเหนียงนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยยกขึ้นเลย ยกขึ้นเลยค่ะ ยกขึ้นอย่างเงี้ย สลัดออกไป นะคะ เหนียงใต้แขนอย่าให้มีเวลา Vivi เป็นคนธรรมชาติค่ะ ถ้าอยากมั่นใจ ก้นมะนาวอย่าทิ้งนะคะ เมื่อวานบอกไปแล้วเปลือกกล้วยมาขัดฟัน ก้นมะนาวนี่เห็นไหม นี่ อย่าให้มีเหนียงตรงแขนนี่มัน เวลาเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันจะไม่สวยนะคะ อยากมั่นใจ เขย่าแขนเขย่าขา กระดึบแขนกระดึบขาด้วยเต้นเพลงพี่ไทยบ้านนอกจวดๆไปเลยค่ะ ตื้อตื้อตื้อ อ้าวไปเลย Let's go let's go ต่อสู้กับหนาวนู่นหิมะเต็มภูเขาเลยค่ะ หิมะเต็มภูเขาเลยหนาวหนาว เย็ดชเนคมเราต้องออกกำลังกายนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาน สมุนไพรน้ำชา ชาเป็นกระเทียมเป็นหอมหัวแดงเป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด ทำลงไปเลยค่ะ ทำยังไงเราออกกำลังกายที่บ้านแล้วให้เหงื่อออกก่อนนะคะอย่าลืม ให้เหงื่อออกก่อนค่อยไป ใส่เสื้อกันหนาวนะจ๊ะ เอี้ยวตัวไปฟ้าซ้ายขวา ซ้ายขวา ทำแค่ สองสามสี่ท่านะคะจำท่าไหนได้ก็เอาไปทำนะจ๊ะ ทำอยู่ในครัวก็ได้ ทำอยู่บนที่นอนก็ได้ นะคะ อันนี้ ท่าที่สองใช่ไหม ท่าที่สามทำวันละสามท่าก็พอแล้ว นี่ ที่หนึ่งท่าที่สองยืดตัวนี่ ขย่งขึ้นขย่งขย่ง แล้วก็เอาลงขย่งขาขึ้น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด นี่เหยียดขึ้นไปนะคะ เส้นเลือดของเราจะได้วิ่งขึ้นวิ่งลง เลือดของเราจะได้หมุน การหมุนเวียนของเลือดจะดีท่าที่สามแค่นี้ก็ อันนี้หน้าท้องท่าที่สาม ถีบจักรยานบนบกนี้ก็ สุดยอดแล้วในการรีดไขมันหน้าท้อง สามท่าแค่นี้ ก็หุ่นดีสุขภาพแข็งแรงแล้วค่ะ ถีบไปถีบไปเรื่อยๆถีบไปเรื่อยๆถีบไปเรื่อยๆเพราะว่าเราอายุเยอะแล้วนะคะกระดูก คนไหนถ้าเราต้อง รักษากระดูกขาเรานะคะเพราะว่าถ้าแก่ตัวมากระดูกจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ นะคะกระดูกจะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บ เราต้องรีดขารีดขาเรา รีดออกนะคะรีดออก นั่งทำก็ได้ ท่านี้ก็สันหลังนั่งทำก็ได้ค่ะ สี่ท่าพอ วันละสามสี่ท่า ก้มเงยก้มเงยเหยียดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เห็นไหมเหงื่อเริ่ม ออกแล้วนะคะหมุนรีดขึ้นมารีดขึ้นรีดลง อย่าให้น่องใหญ่นะคะอย่าให้น่องใหญ่อย่าให้น่องใหญ่ รีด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  ถ้าน่องใหญ่แล้วใส่อะไรก็ไม่สวยใช่ไหมชิมิชิมิชิมิ เอาไปทำดูนะคะเพื่อนวันละสาม วันละสามสี่ท่าก็พอแล้วค่ะ แถม โยกย้ายโยก สะโพกโยกย้ายโยกย้าย วันเอาไปทำดูนะเพื่อนวันละสามสี่ท่านะคะบอกไปแล้ว แล้วก็วงแขน วงแขนมั่นใจก็ต้องเปลือกมะนาวแล้วก็เช็ดออก มะนาวมันจะแสบๆคันๆแต่มะนาวนี้ มะนาวทำให้ รักแร้ขาวใช่ไหมเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไอ เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ เปียกกล้วย <laughs> กล้วยกล้วยทำอะไรก็เป็นกล้วยกล้วยเปลือกของมันเอามา ขัดฟันนะคะใยใยในเปลือกกล้วยนะ มีเทคนิคอะไรดีๆก็แลกเปลี่ยนมาขัดฟันฟันจะว้าวว้าวว้าว ไปทำดูนะเพื่อน love love ทุกคน ช่อง <laughs> เห็นไหม เหงื่อเริ่มออกแล้ว แต่ข้างนอกหนาวหิมะลงแล้วค่ะ ไปละไปใส่เสื้อผ้าก่อน